ฉัน แบบ แล้วใครอุ้มมา ไง แล้วไอ้นี่มันหัวเราะทำเพื่อ เนี่ยดูสิ จะอุ้มอะไร ก็จะว่า เฮ้ย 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 แล้วก็ดูสิ เฮ้ยแล้วก็ดูสิ ดูดิเขาอุ้มเรา ว้าว ประเทศประเทศ ว้าวทุกคนดูตรงนี้ที่ ไปกัน โอเคก็เขียนว่า